สวัสดีครับผมธนกร พวิจิตรครับโฟร์ coolkids ฮะ
สวัสดีครับอรรถวุฒิ อินทองโจ๊กไอศครีมครับผม
ยินดีรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการเหตุการณ์บ้านใครในวันเสาร์ที่ 13 สิงหาคมนะฮะเวลา 4 โมงเย็นแบบนี้นะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง coolkidsth นะฮะใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมติใครดูวันพุธเนี่ยตอนช่วงเช้าๆนะฮะทางช่องของโจ๊กไอศกรีมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดไลค์แฟนเพจ Facebook พี่โจ๊กด้วยแล้วก็กด Subscribe Channel YouTube ของพี่โจ๊กด้วยแล้วกัน
เพราะว่ารายการนี่มันคือรายการเหตุการณ์บ้านใคร
ใช่
เรากำลังจะเล่าเรื่องข่าวที่มันเกิดทั่วโลก
ครับ
ที่ไม่ใช่เขาเรียกอ่างนี้ดีกว่าข่าวอินดี้ มันไม่ใช่แบบข่าว mainstream
คือพูดเลยว่าข่าวให้เราเล่าต่างๆนานาต่อไปนี้นะฮะไม่มีช่องอื่นเขาไม่เล่ากัน
เออ
เขาตัดทิ้ง
ไม่ใช่ข่าว mainstream
ใช่
เราทำแบบงานอินดี้
ถูกต้องนี่คุณไม่มีทางได้มาเห็นนะฮะข่าวพระเย็ดหมาในสรยุทธ์เขาพูดไม่มีคำพูดที่ออกจากปากเขาแน่นอนมีเหรอ
มีสรยุทธธรรมพระยันหมาสรยุทธธรรม
สรยุทธ์พูดเรื่องพระเย็ดหมาออกอากาศ
พูดแต่ถ้าแบบแต่
เขาพูดว่าพระเย็ดหมาออกช่อง3เลยเหรอ
ไม่เขายังไม่พูดแต่เขา
อ๋อพระเสพเมถุนกับสุนัข
แต่เขาจะพูดหมอยอะไร
คาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุยที่เกาะ
ค่ะ สมุยค่ะ
สมุย
ผมเลยอยากชอบจริงๆคลิปนั้นนะฮะนี่เราแซวเล่นนะครับพี่ยุทธครับเรารักพี่ยุทธมากนะฮะเราประทับใจในตัวพี่มากนะฮะ
ผมรักพี่มากครับพี่
ได้ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะฮะ reference รายการเราก็มาจากพี่นะครับแต่ที่พี่เห็นมันมีแค่เท่านี้เพราะงบเรามีเท่านี้จริงๆนะฮะไปเบอร์พี่ไม่ไหวจริงๆ
ผมชอบมากเลยพอวันที่กัญชาถูกกฎหมาย พี่มีคนเอากัญชามาเข้าฉากรายการ แล้วพี่ยุทธ เอากลับบ้านแล้วก็
ดูโชว์เหรอ
ไม่ถ่ายรูปโชว์
จริงเหรอ
ถ่ายรูปโชว์ถูกกฎหมายแล้วครับนี่ ปกติเนี่ยเขาจะขนกลับไงพี่ยุทธเอากลับบ้าน
ดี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 ไม่แน่ใจนะฮะว่าพี่ยุทธได้ดูโชว์หรือเปล่า
ไม่มีแมวนั่งเกาะกันต้นกัญชาของเขาด้วย
แต่คิดภาพมาสรยุทธตาเยิ้มๆอ่านข่าวผมว่าก็ได้ feel เหมือนกันนะ ไม่ได้เปิดแบบเรื่องเล่าเช้านี้ปกตินะปกติแบบสวัสดีครับอยู่กับเรื่องเล่าเช้านี้เวลาแต่ถ้าเกิดสมมติพี่ยุทธเติมมาก็จะเป็นแบบ
สวัสดีครับ เรื่องเล่าเช้านี้วันนี้
เพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือมันถูกกฎหมายไปแล้วใช่ไหมตอนนี้ต้นนั้นน่ะน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
พี่สรยุทธครับถ้าพี่ไม่รู้ว่าจะไปปล่อยที่ไหนนะฮะโทรมาเบอร์นี้นะฮะเรารับซื้อ ได้นะโอเคไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพี่ยุทธนะฮะเรารักพี่ยุทธเฉยๆนะครับผมก็ขอบคุณพี่ยุทธที่เอา
ครับผม
reference รายการดีแล้วขอบคุณพี่ยุทธที่ตั้งใจทำงานนะฮะแล้วก็หาข่าวมาอัปเดตกันทุกวันเลย
ครับ ครับผม
เราสู้พี่ไม่ได้เราแค่อาทิตย์ละครั้งพอเพราะฉะนั้นนะฮะเจอกันวันเสาร์แล้วก็วันพุธนะครับผมกับเหตุการณ์บ้านใครไปที่ข่าวแรกครับ
ครับ
ข่าวนี้ฮะมาจาก www.sanook.com นะครับประจำวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานะฮะข่าวนี้ฮะเกิดขึ้นที่ประเทศสโลวาเกียนะฮะกรุงบาติสลาวาเกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งครับโจรบุกเข้าปล้นปั๊มน้ำมันบังคับให้กับแคชเชียร์ที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เอาเงินสดมาให้เขาแคชเชียร์ได้เห็นอย่างนั้นไงไม่ยอมพอไม่ยอมปุ๊บไอ้นี่ก็สาวหมัดใส่ไปหนึ่งหมัดกลัวเลยโดนหนึ่งดอกไปปุ๊บรีบเอาเงินออกจากแคชเชียร์ให้เขาเลยพอเอาเงินออกจากแคชเชียร์นะฮะให้กับหนุ่มรายนี้ครับผมหนุ่มรายนี้ฮะก็เดินเข้าไปหลังร้านครับเพื่อไปดูพวกแบบห้องพนักงานอะไรอย่างเงี้ยพวกห้องพนักงานตามปั๊มน้ำมันของเมืองนอกเนี่ยฮะเขาจะมีตู้เซฟอยู่ข้างใน
อืม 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 อ๋อ อืม ครับผม
ของเมืองไทยไม่รู้เป็นยังไงนะอันนี้เราไม่ได้ชี้ช่องให้โจรแต่เราแค่บอกว่าของเมืองนอกเนี่ยเขามีตู้เซฟอยู่ในเป็นห้องนิรภัยอยู่ด้านหลังเขาก็เดินเข้าไปเพื่อไปดูห้องนิรภัยฮะดันตรงนั้นมีคนอยู่อีกคนนึงพอดีก็เลยบังคับนะฮะให้คนคนนั้นเนี่ยเปิดเซฟให้หน่อยเพื่อจะเอาเงินนะครับซึ่งในระหว่างที่โจรนะฮะกำลังบังคับให้พนักงานอีกคนที่อยู่หลังร้านเนี่ยเปิดตู้เซฟให้ไอ้แคชเชียร์ไงโดนชกเรียบร้อยใช่ไหมล่วงเรียบร้อยจังหวะนั้นเห็นโจรไม่อยู่พอดีก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้ววิ่งออกไปนอกร้านเพื่อไปแจ้งตำรวจครับ
เออ ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม เออ อ่า
หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นครับผมโจรก็ได้เงินทั้งตรงแคชเชียร์ไป
เออ
แล้วก็ได้เงินจากตรงตู้เซฟไป
อือฮึ
มีความสุขเอาเงินใส่กระเป๋าเดินออกจากทางประตูหน้าแบบชิวๆระหว่างทางให้เดินออกจากประตูหน้าแบบชิวๆครับพบเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะโผล่มาจากไหนไม่รู้ฮะซึ่งผู้หญิงคนนี้ครับมีมารยาหญิงฮะ
อืม อืม
ยั่วยวนโจรคนนี้ครับยั่วยวนโชว์ความเซ็กซี่มีการกัดปากเบาๆมีการถลกให้เห็นอะไรบางอย่างยั่วไปยั่วมายั่วไปยั่วมาฮะโจรของขึ้น
อืม
เรียบร้อยฮะซัดโบ๊ะกับผู้หญิงคนนี้ซะอย่างนั้นฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข่าวแม่งงไหมจู่ๆโจรเข้ามาปล้นอยู่ดีๆไปเจอผู้หญิงจากไหนไม่รู้แล้วก็เอากัน
เดี๋ยว ไม่ใช่ในเนื้อข่าวเนี่ย
จริงๆเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้จริงๆ
ในเนื้อข่าวเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้แล้วว่ามีพนักงานไปแจ้งความ
เดี๋ยวก่อนสิมันยังไม่เฉลยเราไปเฉลยซะแล้วไง
แล้วมึงจะเล่ายังไง
อันนี้คือเล่าต่อกัน
อ่า
จริงๆเนื้อข่าวมันเล่าอย่างนี้นะจู่ๆเนี่ยทางผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายก็โดกันซะอย่างนั้นฮะ
เออ เอาแล้วเอากันทำไม
ไม่รู้แต่ภาพที่ตำรวจเห็นฮะคือโจรกับผู้หญิงกำลังแก้ผ้าอยู่ด้วยกันฮะ
อืม
โจรก็ถูกจับไปครับ
อืม
มาทราบภายหลังฮะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นคนทั่วไปที่แค่จะเดินมาซื้อของที่มินิมาร์ทนี้ฮะดันเห็นว่ามีไอ้แคชเชียร์เนี่ยวิ่งออกมาแจ้งตำรวจไงพอเห็นอย่างนั้นปุ๊บอยากเป็นพลเมืองดีก็เลยออกอุบายยั่วยวนโจรเย็ดโจรซะ
อืม อ่ะฮะ ถ่วงเวลาให้ตำรวจมา อย่างนี้เหรอคือเจ๊ไปถ่วงเวลาให้ตำรวจมา
ถ่วงเวลาตำรวจมา ให้เย็ดไง
เอ้า
อย่างน้อยก็ได้15 นาที20 นาที
<laughs> เดี๋ยวต้องมาแบบอุ้ยได้นานกว่านั้นเพราะบวบก่อน บวบให้โจร
อ๋อ เอาบวก15 นาที
บวบอีกไม่รู้ว่าประเทศนั้นเขาแบบเสรีการค้าประเวณีหรือเปล่า
คือต่อให้เสรีการค้าประเวณีมึงเพิ่งปล้นร้านสะดวกซื้อไอ้เหี้ยมึงไปเย็ดที่บ้าน
ไม่มึงก็เอาเงินที่มึงปล้นอะไปซื้อไง
ก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ามึงออกมาจากร้านแล้วมึงเจอแล้วมึงใส่เลย คือภายหลังนะฮะโจรคนนี้ก็โดนจับครับผมก็เลยสืบทราบประวัติขึ้นมานะฮะคือหนุ่มคนนี้เนี่ยอายุ24ปีเชื้อสายเซิร์ฟนะฮะตั้งใจแค่ว่ามาชิงทรัพย์ซะอย่างนั้นแต่ดันเห็นผู้หญิงไงเฮ้ยดูแจ่มว่ะก็เลยซัดซะหน่อยนะครับและผู้หญิงคนนี้นะฮะก็เป็นแค่พลเมืองดีชาวเช็กวัย36ปี
เออ อืม อ่ะฮะ อืม
ก็อาจจะ
โอ้ โอ้เจ๊เหงาล่ะ36 ปีเจ๊เหงามานานละ
เจ๊อาจจะไม่มีแฟนอาจจะไม่มีอะไร
อ่า
อาจเจอจังหวะโจรกำลังกลัดมัน
โจรเขาอาจจะโสดมานานโสดจนมือสากอ่ะ ใส่จนมือสากเส้นวาสนาแม่งไม่เห็นแล้วอ่ะ
การมาปล้นครั้งนี้คือหาเงินไปตีกะหรี่นั่นเอง แต่จังหวะโชคดีดันมีคนเดินผ่านมาพอดีก็เลยเฮ้ยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เว้ย
อยู่ๆเจ๊พร้อมพลีกายอ่ะเออ
ก็สักหน่อย ถ้าเกิดเขาไม่มีนโยบายในการป้องกันพยานอยากเห็นหน้าเจ๊เหมือนกันนะเจ๊อาจจะสวยมากก็ได้นะโจรถึงยอมอย่าเป็นโจรอย่าไปเดือดร้อนใครนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเจ๊คนนี้นะฮะยินดีด้วยแล้วกันนะฮะได้เป็นพลเมืองดีด้วยแล้วก็ได้แก้ความในใจบางอย่างของตัวเองไปด้วยในตัว
อ่ะ อ่ะมันจะได้ไม่ตันเนาะเจ๊เนาะ
ครับผมขอบคุณที่มาจาก www.sanook.com ด้วยครับผม มาต่อที่ข่าวนี้ครับ www.sanook.com ประจำวันที่ 6 ตุลาคมปี 2558 นะฮะโอ้โห7 ปีที่แล้วนะครับผมข่าวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริการัฐนิวเจอร์ซีย์เมืองทรอนโตนะฮะหลังจากมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเข้ามาฟ้องร้องกับทางบริษัทค้าส่งเนื้อหมูครับที่เธอเนี่ยกับบริษัททำงานอยู่เพื่อขอความเป็นธรรมครับพี่
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เพราะว่าสามีของเธอเนี่ยถูกไล่ออกครับ
อือฮึ
และเหตุผลในการไล่ออกนะฮะคือ
คือ
ตดเหม็นตลบอบอวนไปทั่วบริษัทครับ
เอ้า ทำไมวะคนตดไอ้เหี้ยก็กูก็ไม่ได้ไปขี้ใส่หมูที่ไหนอ่ะ
ประธานบริษัทนะฮะได้บอกว่าสามีของเธอเนี่ยตดเหม็นมากตดเหม็นจนคนในออฟฟิศไม่สามารถทำงานได้เลยและสินค้าของบริษัทบริษัทนี้เนี่ยคือการขายส่งเนื้อหมูเขาบอกนะครับผมว่ากลิ่นตดเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงไปติดสินค้าของบริษัทของเขาด้วยซึ่งตัวเธอเนี่ยก็ได้บอกว่าสามีของเธอที่ตดและส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยท้องอืด
อือฮึ อ่าฮะ อืม
และเหตุของการท้องอืดเนี่ยคือเขาผ่าตัดกระเพาะอาหารมา
อืม
และแค่คนท้องอืดตดเหม็นเนี่ยมันถึงขั้นต้องไล่ออกด้วยเหรอมันไม่แฟร์เลย
อือฮึ
คือมันตดเหม็นขนาดไหนอ่ะต่อให้คุณค้าส่งเนื้อหมูอะไรก็ตามมันคุณไม่ควรไล่ออกหรือเปล่าซึ่งสุดท้ายนะฮะคุณทอมกรีฟนะฮะเจ้าของบริษัทเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธครับผมว่าเฮ้ยไม่จริง
เออ อืม
สาเหตุที่สองสามีภรรยาคนนี้เนี่ยเขาออกเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจของธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยดีครับผมแล้วทางบริษัทก็มีนโยบายขอลดเงินเดือนพนักงานพอขอลดเงินเดือนพนักงานนะครับไอ้สองสามีภรรยาเนี่ยไม่พอใจฮะก็เลยตัดสินใจลาออกไปเองแต่ดันไปฟ้องร้องบิดรูปแบบไงไปอ้างว่าเฮ้ยโดนไล่ออกแล้วโดนไล่ออกเพราะกูตดเหม็น
อืม อือฮึ อ๋อ อืม อืม อ่า เอา เอา
ซะอย่างนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงจะไปแจ้งเขาเนี่ยมึงหาเหตุผลที่มันดีกว่านี้ไหมสวัสดีครับกรมแรงงานฮะ ผมโดนไล่ออกเนื่องจากเขาบอกว่าผมตดเหม็น What the fuck มึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ย
แล้วมึงคิดเหี้ยอะไรอยู่เพราะยังไงสุดท้ายเนี่ยทางกรมแรงงานหรือว่าทางสำนักข่าวต่างๆเขาก็ต้องไปตรวจสอบหาความจริงซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าความจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอย่างนั้นเนี่ยอันนี้นะฮะในเนื้อข่าวมันไม่ได้บอกว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ผมเชื่อได้เลยว่าโดนดำเนินคดีนะแบบนี้
โดนดิแจ้งเท็จก่อนอันดับหนึ่งแล้วก็หมิ่นประมาทฐานโฆษณา
โดนดิ อย่างแรก ถูกต้องทำให้บริษัทเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงจากตอนแรกแค่โดนลาออกลดเงินเดือนเฉยๆ
ไม่จากตอนแรกแค่ลดเงินเดือน 20% แล้วมีงานทำนะแต่เนี่ย ถ้าหมิ่นประมาทฐานโฆษณาเนี่ยเขาเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้นะ
ถูกต้อง
ตามผลประกอบการเขาเลยนะ
ถูกต้องแล้วติดคุกด้วยนะฮะถ้าเกิดไม่มีตังค์จ่ายเขานะฮะ
โอ้
เรื่องใหญ่จัด
โห
ชีวิตซวยไปเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยเขาไม่โดนไล่ออกเขาโดนลดเงินเดือนแล้วเขาลาออกเองไม่พอใจไง
โอ้จากถือไพ่เหนือกว่าแม่ง
กลายเป็นไปถือไพ่ใต้ใบใต้สุดเลยนะครับผมคราวนี้ก็เกมกันไปใช้คำนี้ว่าเกมกันไปแล้วกันก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมกับทั้ง
ตาโอ
สองสามีภรรยานะฮะเดี๋ยวก่อนนะสรุปมึงตดเหม็นจริงปะวะ
ไม่จริงไง
ไม่แล้วคือมันมีเหตุผล back up ได้ดีมากเลยนะมีการแบบเหตุผล back up ว่าท้องอืดจากการผ่าตัดกระเพาะนู่นนี่นั่นนี่แสดงว่า research มาแล้วจริงๆนะ
ก็ต้องไปถามสิไล่เขาออกทำไมอ่ะ
แต่มันไม่ได้ไล่ออกนะเขาลาออกเอง
ลาออกทำไมอะไรเงี้ย ถ้าพี่ลาออกทำไมก็ไปถามสิเรื่องราวมันต้องมีการ research มันใครจะมามั่วอะไรกัน
แล้วผมคิดภาพนะตอนไอ้ผู้สื่อข่าวไปถามไอ้ตัวประธานเจ้าของบริษัทเนี่ยผมว่าแม่งต้องคาดหวังว่าแม่งไม่ใช่แค่ตดแม่งต้องมีขี้กระเด็นออกมาด้วยแน่ๆเลย
แม่งเดินแม่งพลาดแบบ
แม่งต้องมีแพทย์กระเด็นไปโดนเลอะเนื้อแน่ๆมันถึงต้องไล่ออกอะไรแบบนี้กู้ต้องการภาพแบบนั้นมาสุดท้ายผู้สื่อข่าวก็ผิดหวัง
เฮีย โอ ผิดหวังเพราะว่าเจ้าของแม่งก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรครับซอยจุขี้วัวเรายังกินเลย
ไอ้เหี้ยเขาขายหมู
เอาขี้วัวเรายังกินเลย
โอ้ยอันดับภาษาอะไรกับขี้คนเราแดกได้
น้ำซอไร
หรือไม่ทันทำไมอย่างนั้นส่งมาประเทศไทยเรามีแฟนคลับพระบิดาแดกได้ทุกที่เลย
อย่าไปพูดกับเขาเยอะนะฮะ
ทำไมฮะ
ตอนนี้เขายื่นฟ้องแล้วนะฮะ
พระบิดานะ
ยื่นฟ้องแล้ว
ยื่นฟ้องใคร
ยื่นฟ้องหมอปลา
ฟ้องหมอปลาข้อหาอะไร
บุกรุก หมิ่นประมาทฐานโฆษณา
อ้าวแล้วเขาให้กินขี้ใครจริงไหมเหรอ
อ้าวยิ่งจริงยิ่งผิด
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
ใช่ไงมึงทำให้เขาเสื่อมเสีย
ก็ผมเห็นคลิปมีคนหยิบกินตอนตรงนั้นเลยอ่ะ
มึงไปเอาเรื่องพระบิดาทำไมข่าวนี้ก่อน
อ๋อโอเคอ่ะต้องขออ่ะก็เตือนไว้แล้วกันนะครับใครที่โดนอะไรที่ไม่เป็นธรรมใช้ความจริงในการสู้ไม่ได้ไปตั้งเรื่องโกหกขึ้นมาเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคดีมันย้อนคุณนะครับผมขอบคุณที่มาฮะจาก www.sanook.com นะครับผมประจำวันที่6ตุลาคมฮะ มาที่ข่าวนี้ครับผมมาจาก www.news.ch7.com นะฮะประจำวันที่ 26 พฤษภาคมปี 65 นะครับข่าวนี้นะฮะเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดียนะครับในแคว้นพิหารหมู่บ้านชื่อว่า
ครับ
คาเนตปู โอ้โหชื่อหมู่บ้านเท่ว่ะคือข่าวนี้ฮะเป็นข่าวที่ชาวบ้านครับผมเขาต้องทนทุกข์กับไฟฟ้าที่ติดติดดับดับต่อกันหลายสัปดาห์ครับซึ่งเวลาที่มันไฟดับเนี่ยมันก็แค่ 2-3 ชั่วโมงตอนกลางคืนเท่านั้นนะฮะพอถามถึงบริษัทไฟฟ้าฮะเขาก็แจ้งมาว่าเฮ้ยไม่ได้มีเหตุขัดข้องหรือเหตุการณ์ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับแถมหมู่บ้านที่ใกล้เคียงที่ใช้หม้อแปลงเดียวกันเนี่ยหม้อแปลงใหญ่เดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาฮะ
นะฮะ อืม
ชาวบ้านก็เลยเกิดความสงสัยครับว่าเฮ้ยแม่งต้องเป็นฝีมือใครสักคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้แน่ๆชาวบ้านนะฮะก็เลยวางแผนสืบหาตัวกันครับผม
อืม
ซึ่งชาวบ้านเขาได้วางแผนกันไว้ครับผมว่าถ้าเกิดไฟดับเนี่ยเราเนี่ยจะทำตัวเป็นตำรวจออกตามหาเองว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งฮะคืนหนึ่งครับหลังจากที่ไฟดับเกิดขึ้นครับเป็นคืนที่ชาวบ้านตัดสินใจว่าวันนี้แหละเราจะมาตามหาความจริงครับชาวบ้านฮะก็ได้ตะเวนออกสำรวจหลังจากที่ไฟฟ้าดับในหมู่บ้านเขาฮะตะเวนออกสำรวจฮะ สำรวจทั้งหมู่บ้าน ไม่เจอ
อือฮึ
จนพากันมาถึงสนามโรงเรียนประจำหมู่บ้านฮะ
อ่า
ก็ได้เจอคู่รักคู่หนึ่งครับนั่งจูจีกันอยู่ครับชาวบ้านก็เลยเดินเข้าไปสำรวจดูฮะสำรวจไปสำรวจมาฮะเปิดไฟส่องหน้าฝั่งชายฮะปุ๊บเฮ้ยมึงหน้าคุ้นๆเอ้ามึงแม่งเป็นช่างไฟประจำหมู่บ้านนี่หว่า
อือฮึ
ฝีมือมึงมะเนี่ยชาวบ้านนะฮะก็ต้อนชายคนนี้จนจนมุมพอจนมุมปุ๊บไปต่อไม่ได้ไงก็เลยยอมรับสารภาพครับผมว่าฝีมือกูเองคือผู้ชายคนนี้แหละฮะเป็นคนทำตอบซื่อๆตอบกันแบบตรงไปตรงมานะครับผมแต่หนุ่มคนนี้ฮะเขาก็มีเหตุผลเขาสารภาพว่าเขาตั้งใจตัดไฟเขาเชื่อว่าตั้งใจนะ
เออ ตอบซื่อๆเลย อืม อ่าฮะ
ตัดไฟทุกคืนเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงทุกครั้งที่เขาตัดไฟเนี่ยเขาเนี่ยต้องการที่จะมาจูจีกับแฟนสาวเพราะไม่อยากให้คนในหมู่บ้านมาเห็นในเวลาที่เขานัดกันซึ่งมันผิดประเพณีและอีกอย่างหนึ่งคือทางบ้านของทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่รู้ว่าแอบชอบกัน
ไม่รู้ว่าแอบคบกัน
ไม่รู้แอบยังไม่ทันคบแอบชอบกันเฉยๆ ก็เลยมานั่งจูจีจูจีกันอะไรแบบนี้
เอออย่างนี้มาเท่ากับเดทเปล่า
ก็ไปเดทกันอะไรประมาณนั้นแต่โชคดีที่ไม่ได้เจอแก้ผ้าหรืออะไรเงี้ยไอ้แค่นั่งสงิดสแงะอะไรกันประมาณนึง
เดี๋ยว มึงเดทแล้วมึงต้องดับไฟทั้งหมู่บ้านทำเหี้ยอะไร
หมู่บ้านอาจจะเล็กไงปิดไฟแม่งเลยเพื่อขอซื้อเวลา 2-3 ชั่วโมงเงียบ
มึง การแอบเดทอ่ะ
ๆ
มึงแอบเดทในป่าในเหี้ยอะไรก็ได้ไอ้นี่มึงปิดไฟทั้งหมู่บ้านคนเขาก็รู้สิไอ้บ้า
ไอ้เหี้ยไม่ต่างอะไรกับตรรกะเวลาว่าเจอผีแล้วให้ปิดตาแล้วมึงจะไม่กลัวไอ้เหี้ยไม่ใช่ผีก็อยู่ที่เดิมไอ้สัส
เออเหี้ย
คราวนี้ชาวบ้านเขายังอยู่เหมือนเดิมมึงไม่ไปที่อื่นวะ
เออไม่เขาอ่ะคนดูทีวีอยู่อ่ะดูเอ้าดับอีกแล้วไอ้เหี้ยร้อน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 2 ชั่วโมงอ่ะ2 ชั่วโมงไม่มีพัดลมร้อนเว้ย
เผลอๆดู The Masked Singer อินเดียอยู่นี่ไม่รู้เลยนะว่าใครแม่งเป็น The Masked Singer ในวีคนั้นน่ะ
แล้วแม่งก็ดับทุกวันมึงอยากแอบจูจีนี่มึงกำลังประกาศนะเนี่ย จะแอบเดทมันมึงไม่ได้แอบมึงกำลังประกาศว่าเฮ้ยกูเดทอยู่นะเว้ยอย่ามายุ่งห้ามใช้ไฟ เดี๋ยวก่อนประเด็นคือการที่เดินหาทั้งหมู่บ้านไฟดับทั้งหมู่บ้าน ไอพี่คนนี้เนี่ยที่เขาเดทอยู่ตรงกลางสนามหญ้าเนี่ย เขาไม่เห็นไฟฉายของชาวบ้านเดินมา
ไม่รู้ว่าใช้
แล้วมึงไม่หลบวะไอ้เหี้ย
คบเพลิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เดี๋ยว โอ้โหสัตว์
ตามหาไง
มึงคิด
ไฟดับไงไฟไม่ใช้ไฟฉาย
มึงเอาคบเพลิงนี่มึงอยู่ในยุคไหนเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่ใช่มีกิโยตินบา
ไอ้ไม่หนีไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นคือมึงไปจูจีกันในโรงเรียนมึงไม่ต้องดับไฟเลยโรงเรียนมีกี่ห้องไอ้เหี้ย
ไม่อัดห้องมันโดนล็อกไง แต่ถ้ามึงไป
ปีนเข้าหน้าต่างปีนเข้าเหี้ยอะไรไปดิ
ไม่มึงจูจีกันในโรงเรียนสนามบอลไม่มีใครเดินมามองเห็นมึงแล้ว
หรือมึงไปจูจีกันหลัง stadium หรือว่าหลังแทงน้ำเหี้ยอะไรก็ได้อะ
ถ้ามึงอยากจูจีโดยที่มีคนรู้ขุดหลุมอีเหี้ย ขุดหลุม
ดับไฟทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว <laughs> และหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่หนุ่มคนนี้นะฮะยอมรับสารภาพโดนชาวบ้านจับได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะโดนชาวบ้านลุมกระทืบครับ
เดี๋ยว กูว่าไอพี่คนนี้เนี่ยงี่เง่าแล้วชาวบ้านคือโกรธ
โกรธดิ
สารเตี้ยเลย
ก็อย่างที่บอกกับพี่ไอ้เหี้ยมึงดับเหี้ยทุกวันซึ่งทรงนี้เนี่ยดับมาทุกวันเป็นเดือนน่ะ
สารเตี้ยซะงั้น
ถามก็แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีใครรับสารภาพเปลี่ยนเพราะมึงใช่ไหมไอ้สัตว์ได้ลุมกระทืบลุมกระทืบเสร็จปุ๊บไม่พอแห่ประจานรอบหมู่บ้าน แห่เลยว่าไอ้เหี้ยนี่ดับไฟหมู่บ้านเรา
โอ้ย
รู้ทั้งหมู่บ้าน รู้ทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว
แล้วแห่เลย
แห่เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นเคยรู้ไหม
เอาละคบเพลิงมึงมาแล้วแหละถ้าแห่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดูซิมสันเยอะไปปะวะซิมสัน
ไอ้สันแล้วเป็นซิมสันนะ reference เหี้ยมากแล้วความเหี้ยคือพอแห่เสร็จปุ๊บจากที่ทางบ้านของทั้งสองเนี่ยไม่รู้คราวนี้รู้เลย
เขาควรรู้แหละมึง
พอรู้เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะผู้ใหญ่บ้านฮะก็เห็นแล้วว่าความลับแตกไม่ได้อย่างนี้มันผิดประเพณีก็เลยจับให้ทั้งคู่แต่งงานกันอ่ะไอ้เหี้ยจบ happy ending ซะ
อ้าว happy แต่ยอมโดนกระทืบแป๊บหนึ่งอะ
สุดท้ายชาวบ้านร่วมยินดีนะก็ร่วมยินดีว่าคู่นี้ได้แต่งงานกันแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรอย่างใดก็ปล่อยไป
อ้าวถ้าผิดแล้วชาวบ้านก็โอเคผิดแล้วก็ให้อภัยแต่ชาวบ้าน
ไม่เรียกว่าให้อภัยโดนกระทืบแล้วไง
อ้าว
โดนกระทืบแล้วก็ให้อภัย
ใครต้องให้อภัยใครก่อน
ต้องชาวบ้าน
ชาวบ้านให้อภัยแล้วไง
ชาวบ้านให้อภัย 100% ถึงจะได้
และส่วนไอ้นั่นก็ให้อภัยแล้วให้อภัยชาวบ้านแล้วเพราะว่า
ให้อภัย 50%
ชาวบ้านน่ะมาช่วยจัดงานแต่งให้
ก็เลยเป็นว่างานแต่งคือให้อภัย 100%
100%
ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่ใหม่ประมันนะฮะบ่าวสาวคู่นี้ด้วยนะครับผมที่ได้แต่งงานกันนะฮะยินดีด้วยนะครับผม
แต่ยังไงก็เป็นคนดังที่สุดในอำเภอแน่นอน
แน่นอนนะครับผมนี่
ถ้าลงผู้ใหญ่บ้านคนก็เลือกมึงเพราะเขารู้จัก
เลือกมากกว่าคู่นั้นที่เคยมาลงสมัครมีคนอินเดียมาที่ลงสมัครแล้วไม่ได้เลือกอ่ะ
ไอ้คนอินเดียที่ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านแล้วมีคะแนนเสียงอยู่คะแนนเดียว
ถูกต้องไอ้เฮียนี่คือเป็นแค่ช่างไฟแต่ได้แน่นอนได้คะแนนเสียงทั้งอำเภอนะฮะนี่เป็นไงล่ะดับไฟทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวสุดยอดฮะขอบคุณที่มาของข่าวครับ
ได้แน่นอน คนรู้จัก
www.news.ch7.com ครับ ข่าวต่อไปครับมาจาก www.ch3plus.com นะฮะประจำวันที่ 4 มิถุนายน ปี 2565 ฮะเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับภายในชุมชนบ้านล่างอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับเมื่อสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนเกาะบนหน้ารถยนต์ที่กำลังวิ่งอยู่ โห
เฮ้ย
นี่แม่งเรื่องใหญ่มากนะหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยได้รับการแจ้งเหตุปุ๊บตำรวจก็ไม่นิ่งนอนใจครับทางตำรวจและกู้ภัยเนี่ยก็รีบไปที่สถานที่เกิดเหตุทันทีพอไปถึงฮะก็เจอกับคนขับผู้ชายนั่งอยู่ในรถและเจอกับผู้หญิงเกาะอยู่หน้ากระโปรงรถจริงๆดังภาพนี้ฮะ โอ้โห
โห
ตำรวจนะฮะก็จึงขอให้ผู้หญิงรายนี้เนี่ยลงมาคุยกันดีๆก่อนซึ่งผู้หญิงฮะไม่ยอมลงพี่จังหวะที่จะลงไม่เอาไม่ยอมลงแล้วก็ร้องไห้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 
อืม อืม เอาแล้วทำไมเจ๊ไม่ไปนั่งข้างๆอ่ะ
ส่งพบทีหลังครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงกับผู้ชายที่เกาะอยู่บนนี้เป็นคู่สามีภรรยากัน
อืม
คุณสามีเนี่ยรู้สึกว่าภรรยาตัวเองช่วงนี้เปลี่ยนไปแล้วก็น้อยใจฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยตัวเองเพิ่งป่วยเข้าโรงพยาบาลมาแต่เมียไม่มาเยี่ยมเลย
อืม
ก็เลยน้อยใจกะว่าจะขับรถหนีกลับบ้านที่จังหวัดชัยนาท
เอาน้อยใจเมีย
น้อยใจเมียจังหวะที่ขับรถออกมาเมียก็ไม่รู้จะทำยังไงคิดไม่ออกว่าง้อในบ้านก็แล้วร้องไห้ก็แล้วบูชาทุกอย่างก็แล้วไม่ได้กระโดดเกาะหน้ารถแม่งเป็น Fast and Furious มาเลยปึ้ง
ไอ้นี่ก็ใจถึง
ใช่
เมียเขาก็ใจถึงนะไอ้ผัวก็แบบประมาณว่าแบบ มึงกูไม่เอามึงเล่ามึงไม่เห็นความสำคัญกูเลยกูป่วย
กูไปแล้วไอ้เหี้ย
แทบตายเหี้ยแม่งพยาบาลแม่งเรียกกูกว่าจะมา ไม่มาดูแลกูเลยถ้ากูตายไปเนี่ยมึงจะทำศพให้กูหรือเปล่าอะไร
คงดีใจสินะถ้ากูตายกูกลับบ้านชัยนาทก็ได้ขึ้นรถปุ๊บเมียทำอะไรไม่ถูกกระโดดเกาะหน้ารถปึ้ง พอตำรวจมาถึงตำรวจกลับตกใจฮะไอสัตว์รถกระบะไม่ขึ้นด้านหลังวะ
มึงคิดดูมีคนลุงขี่มอเตอร์ไซค์ทำอะไรกันวะ จริง
คือขอบคุณพลเมืองดีที่ยอมแจ้งนะฮะเลยไปได้แค่1
เออ
กิโลนะไม่งั้นเป็น10 โลนะซึ่งสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายเนี่ยทางฝั่งสามีเนี่ยเขาก็ยอมจอดเพราะเขาสงสารภรรยากลัวจะตกรถจนได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังไม่ดีกันนะโวยวายทะเลาะกันอยู่
เออ อืม งอนกันอยู่แหละ
งอนกันอยู่เบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยไปไกล่เกลี่ยกันที่สถานีตำรวจแทน
อืม
ก็ไปนั่งคุยกันแบบมีคนกลาง
อ่า
ถือว่าเป็นเรื่องผัวเมียเขาเราไม่ว่ากันเรื่องนั้นแต่การที่ปีนเกาะหน้ากระโปรงรถเนี่ยอันนี้อันตราย
อันตราย
ผมว่าจริงๆคุยกันดีๆก็ได้ทะเลาะกันอ่ะ
อย่างน้อยๆคุยกันดีๆถ้ารู้สึกว่าคุยกันไม่ได้ก็หาคนกลางมาคุยแค่นั้นเราหาคนกลางที่เรารู้สึกสนิทสนมไว้ใจไม่ต้องเอาพี่ตำรวจ พี่ผมต้องมาเคลียร์
ไม่แล้วกลายเป็นว่าแทนที่จะรู้กันแค่2คนอ่ะคราวนี้รู้ทั้งประเทศ ก็ขอแสดงความ
ยินดีแล้วกัน
ยินดีที่ไม่เป็นอะไร
ว่า ยินดีที่ไม่เป็นไร
กับคู่นี้ด้วยนะฮะขอบคุณที่มาของข่าวครับ www.ch3plus.com ครับ เรียบร้อยฮะเหตุการณ์บ้านใครในสัปดาห์นี้นะฮะใครชอบข่าวไหนนะครับไม่ว่าจะชอบข่าวไหนก็ตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง coolkidsth นะฮะแล้วก็ Subscribe Channel Joke Ice Cream กดไลค์แฟนเพจ Coolkids แล้วก็แฟนเพจโจ๊กด้วยนะฮะแล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยก็ได้นะครับผมส่วนใครที่มีเหตุการณ์ไหนอยากให้เราอัปเดตคอมเมนต์บอกด้านล่างได้หรือไม่อยากคอมเมนต์บอกกลัวรู้ว่าเป็นใครโทรมา
โทรมา
เถอะโทรมา
หรือว่า inbox มาหาเราก็ได้ อยากคุยกับเรา inbox เดี๋ยวมีคนตอบ
อยากได้อยากเอาของอะไรมาวางตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นได้หมดเรายินดีรับมาเลย
รับหมดทุกผลิตภัณฑ์
เว้นแต่ผลิตภัณฑ์ที่มันผิดกฎหมายไม่ต้องส่งมาอันนั้นไม่ได้ปรากฏแม่งทำยาพี่ผมทำยาม้าคราฟเป็นแบบคราฟยาม้า
<laughs> ไอ ข่าวที่เราเคยอ่านไง
ออกจากคุกแล้วไงคราฟยาม้ามาขายพี่
โอ้ ย คนที่ทำ SME ทำนู่นทำนี่ส่งมาเราวางให้ฟรี
เรายินดีสนับสนุนทุกธุรกิจ
งั้นวันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
แล้วเรามีรายการอีกกับกัญชานะไปดูได้นะฮะ How High 101 How High 101
ใครเป็นพิธีกรนะ
ไอพี่นิว
เหรอ
เป็นเจ้าของฟาร์มคนนี้ความรู้แน่น
อ๋อ ช่องไหนช่องไหน
ช่องคลอดช่องคลอด
หูเยี่ย
ไม่ใช่
กูต้องเลือกวันดีๆเนี่ย วันไหนแม่ง
ช่องครูคิดนี่แหละ
ไอ้เหี้ยช่องแตกขึ้นมานี่หูแดงเถือกเลย